ช่วงไอเดียสอนศิลป์
ขนาดของปิ่นโตที่พี่โจจะมาสอนให้น้องๆทำวันนี้เนี่ยถ้าเกิดใครอยากจะทำเร็วๆก็ทำอันเล็กหน่อยแต่ของพี่โจก็เอาทำประมาณขนาดพอดีพอดีนะครับผมอันนี้ก็ตัดวงกลมมาเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสัก10 เซน12 เซนก็แล้วแต่นะครับว่าน้องๆอยากจะให้มีขนาดใหญ่เล็กแค่ไหนแล้วหลังจากนั้นเราก็วัดเส้นรอบรูปวิธีการวัดเส้นรอบรูปก็ง่ายๆลองหาเชือกแล้วก็พอเราดึง เชือกหรือด้ายออกมาปุ๊บมาวางแล้วเราก็ไปตัดออกมา อันนี้ของพี่โจให้มีความหนาหรือว่ามีความสูงขึ้นมาประมาณสัก5 เซนแล้วก็ดูให้มันพอดีอย่างนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ทากาวประกบติดกัน เกยกันนิดนึงนะครับแล้วเราก็เอากาวใส่เข้าไปตรงกลาง อันนี้เดี๋ยวรอให้กาวแห้งเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับหลังจากนั้นครับเราจะตกแต่งลวดลายพี่โจใช้เป็นกระดาษลูกฟูกสีน้ำเงินพี่โจไม่ได้ตัดขนาดให้มันเท่ากันกับความหนาของ ชั้นปิ่นโตตรงนี้ของเรานะครับ ให้เล็กกว่าประมาณสัก1 เซนเพื่อที่เดี๋ยวเวลาที่เราเอามาซ้อนๆกันตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นจุดที่ช่วยลงไปล็อกด้านล่างงั้นเดี๋ยวเรามาทากาวแปะตรงนี้ไปเลยนะครับ โอเคครับระหว่างที่เรารอตรงนี้นะครับผมพี่โจก็จะไปตัดเอากระดาษลังของเรานะครับตัดเป็นเส้นๆแบบนี้ เพื่อที่จะมาทำหูครับ น้องๆก็บอกว่าหูเป็นอย่างนี้ไม่ใช่หูหิ้วอันนี้ แล้วก็มาพับ มันเหมือนสะพานนะถ้าจะให้ดูง่ายๆนะครับดูให้เห็นชัดๆอย่างนี้เหมือนสะพานขึ้นมา ด้านนี้ดัดโค้งหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องติดเข้าไปข้างๆอย่างนี้นะครับ จับช่วยไว้ก่อนแป๊บหนึ่งครับ เป่า เสร็จเรียบร้อยด้านหนึ่งนะครับ อีกอันนึงถ้ามองเห็นไม่ชัดก็จับตั้งขึ้นมาก่อนให้มันอยู่ตรงข้ามกัน นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวรอให้แห้งสนิทเนาะออกมาเป็นแบบนี้ครับ ต่อไปครับเราจะมาทำ ฝาปิดกันฝาปิดด้านบนก็ตัดกระดาษลังออกมานะครับ ขนาด มานี้เลย นะฮะ แล้วก็ ให้มีขอบซะหน่อยขอบความหนาตรงนี้นะครับขอบนี้ก็ประมาณสัก1 เซนทากาวแปะ เหมือนกันกับที่ทำด้านล่าง อันนี้พี่โจ ตัดมาสั้นเป็นนิดนึงแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้ตัวกระดาษลูกฟูกติดทับอีกเหมือนกันนะครับเอาละครับหลังจากนั้นครับตัดกระดาษลูกฟูกมานะครับอันนี้ขอพี่โจขอใช้อีกสีหนึ่งเป็นสีส้มนะครับคือฝาด้านบนเนี่ยเราอยากจะให้มันใหญ่กว่าหน่อย นะครับ เพื่อที่เดี๋ยวพอปิดทับลงไปปุ๊บ ครอบลงไปปุ๊บมันก็จะมีฝาปิ่นโตด้านบนคือตัวปิ่นโตเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลไม่ว่าจะเป็น2ชั้น3ชั้น4ชั้นฝามันจะมีอันเดียวคืออันด้านบนสุดก็เลยตัดให้มันมีขนาดที่กว้างออกมานิดนึงประมาณสักครึ่งเซนเดี๋ยวทากาวเลยนะครับ ขอบกระดาษลูกฟูกเป็นเส้นอ่ะเอาให้เป็นสีเดียวกันทากาว รอบๆ รอให้กาวแห้งแต่ว่าตรงนี้เนี่ย ฝาปิ่นโตเราอาจจะยังไม่มีที่จับ นำเอาฝาขวดน้ำพลาสติกนะครับ1อันมาวาง ทากาวนะครับ รอให้กาวแห้งครับผมพี่โจมีอันที่กาวแห้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับมาดูกัน แห้งเรียบร้อยแล้วเอาละ ลองวางประกบกันดูนะครับ ปึ๊บปิดฝา ได้แล้ว1ชั้น1ชั้นหรือเรียกว่าเป็น1ใบ นะครับผม เราก็ทำซ้อนๆกันมาสีอื่นสีเหลืองอย่างนี้นะครับอันนี้อีกชั้นหนึ่งพอเราวางเห็นไหมครับให้เหลือไว้อย่างนี้ และ พอ ชั้นสุดท้าย คือชั้นล่างสุด ชั้นล่างสุดหรือว่าเรียกว่าใบล่างสุดเราไม่จำเป็นต้องเหลือละ อันนี้ เต็มแถบได้เลย แล้วก็วางซ้อนกัน เสร็จแล้วสำหรับ ปิ่นโตจำลองน่ารักน่ารักของเรา อันนี้ไม่จำเป็นต้องเอาไปใส่กับข้าวนะครับเพราะว่าใส่แล้วอาจจะ <laughs> ล้างไม่ได้มันเป็นทำมาจากกระดาษใช่ไหมเราเอาไปใส่เป็นพวกข้าวของเครื่องใช้อย่างอื่น นะครับกบเหลาดินสอยางลบ หรือว่าสีแท่งสั้นๆขวดสี หรือว่าอุปกรณ์ประดิษฐ์ลูกปัดต่างๆนะครับ ชั้นหนึ่งใส่อย่างหนึ่งอีกชั้นหนึ่งใส่อีกอย่างหนึ่งนะครับแยกเก็บของกันได้นะครับแล้วหรือว่าน้องๆถ้าเกิดอยากจะเพิ่มเติมอะไรอาจจะตัดแถบกระดาษลัง ใส่ ที่เสียบหูหิ้วด้านข้างแบบนี้ก็ได้นะครับให้น้องๆได้ออกแบบต่อยอดกันเองหรือจะใส่ลวดลายอะไรยังไงก็ได้ถ้าเกิดไม่อยากเป็นกระดาษลูกฟูกแบบนี้ระบายสีเองวาดรูปเองชั้นแรกของน้องๆเองชั้นที่2ของคุณพ่อคุณแม่ชั้นที่3ของพี่หรือว่าน้องหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ เอาละเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับปิ่นโตจำลองน่ารักน่ารักแบบนี้ครับ โอ้โห